ส่วนที่จังหวัดกระบี่เช่นเดียวกันนะครับที่ไร่คุณอาริยานะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวจุดเช็คอินกับดอกไม้นานาชนิดหลากสีสันสวยงามต้อนรับวันวาเลนไทน์ครับซึ่งสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่ชื่นชอบดอกไม้นานาชนิดหลากสีสันนะครับไม่ควรพลาดเลยครับโดยเฉพาะในช่วงของวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับมีจุดถ่ายภาพสวยๆแล้วก็จุดเช็คอินกับสวนดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานรอรับผู้ไปเยือนแล้วก็ได้เก็บภาพความประทับใจบนเนื้อที่ประมาณสิบไร่นะครับมีการจัดสวนได้อย่างลงตัวนะครับด้านหลังก็เป็นวิวธรรมชาติเขาหินปูนที่เด่นสง่าส่วนทางด้านซ้ายขวานะครับก็รายล้อมไปด้วยสวนปาล์มน้ำมันนั่นก็คือไร่ของคุณอาริยาแอดกระบี่นะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านทุ่งตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่การเดินทางนะคะมีความสะดวกสบายอย่างมากหากเดินทางจากตัวเมืองกระบี่นะครับใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมกระบี่ อำเภออ่าวนางระยะทางนะครับประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเมื่อถึงสามแยกบ้านทุ่งนะครับให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบ้านทุ่งหนองจิกท่าปอมนะครับประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรก็จะถึงไร่คุณอาริยานะครับซึ่ง ผู้ใช้รถใช้ถนน ใช้รถยนต์ส่วนส่วนบุคคลนะครับรถตู้สามารถนำรถเข้าไปจอดได้ถึงบริเวณหน้าไร่เลยนะครับส่วนถ้ามากับรถบัสนะครับต้องจอดไว้บริเวณ สามแยกทางเข้าไร่แล้วก็เดินเท้าเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ
ส่วนค่าบริการทางไร่นะคะก็เก็บค่าเข้าชมคนไทยเด็ก ยี่สิบ บาท ผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท นักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ เด็ก ห้าสิบ บาท ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ส่วนที่จอดรถนะคะก็จอดฟรีค่ะ สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะก็ยังมีหมวกมีร่ม ไว้ให้บริการให้เช่าสำหรับประกอบการถ่ายภาพ ป้องกันแดดในราคาเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ และหลังจากที่เที่ยวชมนะคะ เก็บภาพความประทับใจจนจุใจแล้วนะคะ ก็สามารถนั่งพักกายสั่งเครื่องดื่มเย็นๆดื่มก่อนเดินทางกลับได้อีกด้วยค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ไร่คุณอาริยากระบี่ได้ค่ะ